สวัสดีเจ้า วันนี้นะเจ้าน้องพิมพ์ก็จะพาชมบ้านแม่หว่างบนนะเจ้าก็คือเป็นหมู่บ้านของแม่น้องพิมพ์นะเจ้าเป็นบ้านเกิดของแม่น้องพิมพ์เลย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นวิวรอบๆข้างนะเจ้าคืองามขนาดเลย นี่ แล้วก็ตรงนู้นนะจ๊ะมีพระธาตุตรงนู้นเลย นี่ ไปเจ้า ไปกันต่อเลย นี่อันนี้เป็นมุมสูง เห็นทุ่งนาด้วยตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นวัดแม่หว่างบนนะเจ้าเป็นวัดของบ้านแม่น้องพีมนะเจ้า ตรงนี้นะเจ้าก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะเจ้าไปเจ้าชมบรรยากาศตั้งในกันเลยดีกว่า ตรงนี้คือขายทั้งตำส้มขายทั้งก๋วยเตี๋ยวเลยนะเจ้า ตรงนี้คือทีเด็ดของทางร้านเจ้าวิวสวยมาก นี่วิวสวยกับเจ้าวิวสวยขนาดเลยตั้งหลังก็คือเห็นก็คือเขียวๆเลยนะเจ้า ร้านนี้คือสำหรับใครที่ชอบแบบสไตล์แบบมีแบบชมวิวดูวิวก็สามารถมาร้านนี้ได้นะเจ้า อยู่ที่บ้านแม่หว่างบนนะเจ้าอำเภอตำบลนาทรายอำเภอลี้นะเจ้า จังหวัดลำพูนนะเจ้า นี่จะเป็นหญ้านะเจ้า
อะไรตัวเหรอ
เดี๋ยว เป็นบรรยากาศด้านหลัง จะได้ก็คลิปนี้น้องพิมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้า นี่ได้พุยมุงแควกุยกูแควรุ่นแน่หนาเคยรับชมทางโจบอ ขอบคุณนักๆนะเจ้าที่เข้ามารับชมจนจบนะเจ้า คลิปนี้ต้องอีกก่อนนะเจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณเจ้า